สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีทำวงจรไฟกระพริบโดยใช้แอป Circuit Wizard นะครับ ขั้นแรกเราเข้าแอปครับ แล้วก็จากนั้นก็เริ่มเตรียมอุปกรณ์ครับโดยการนำแบตเตอรี่ออกมา เสร็จแล้วก็นำเอาหลอด แอล อี ดี ออกมาสองดวงครับ ให้นำตัวต้านทานออกมาสี่ตัวนะครับ พอนำตัวต้านทานออกมาเสร็จก็นำคาปาซิเตอร์ออกมาอีกสองตัวครับ และนำทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น ออกมาอีกสองตัวครับ จากนั้นก็จัดเรียงอุปกรณ์ให้สวยงามครับ พอจัดเรียงอุปกรณ์เสร็จแล้วก็เริ่มต่อสายได้เลยครับ หลังจากต่อสายเสร็จเราก็จะมาเปลี่ยนค่าของตัวต้านทานกันนะครับ และเปลี่ยนค่าของคาปาซิเตอร์ครับ จากนั้นก็ลองทดสอบวงจรดูครับว่าใช้ได้หรือเปล่า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ